สวัสดีค่ะ ดิฉันจุลีพรขันตี วัฒนธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา การขับเคลื่อนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดคุณธรรม ภายใต้แนวคิด ชาวอยุธยามีวินัยใส่ใจส่วนรวม โดยมีเครือข่ายต่างๆ เป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนให้ไปสู่เป้าหมาย สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในฐานะหน่วยงานหลัก ซึ่งดูแลเครือข่ายชุมชนคุณธรรม ซึ่งเป็นเครือข่ายที่ร่วมขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม และเป็นกลไกสำคัญสร้างสังคมไทยให้เป็นสังคมคุณธรรม ตามยุทธศาสตร์ภายใต้แผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ดำเนินการขับเคลื่อนชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในจังหวัด ซึ่งตอนนี้มีอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กว่าแห่งนะคะ ทั่วทั้งจังหวัด โดยนำหลักของพลังบวร บวรก็คือบ้านหรือชุมชนนะคะ วก็คือวัดหรือสถานที่ศาสนสถานต่างๆนะคะ แล้วก็รอก็คือโรงเรียนและหรือสถานที่ราชการนะคะ ไปขับเคลื่อนและก็ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ให้เป็นแหล่งในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็เผยแพร่องค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ พัฒนาจิตใจจิตสำนึกนะคะ ให้กับคนในชุมชนโดยใช้หลักทางศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พร้อมกับน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้แล้วก็เป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทยที่ดีงาม ในช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เครือข่ายชุมชนคุณธรรมได้ช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนซึ่งกันและกันนะคะ ชุมชนไหนที่สามารถช่วยเหลือกับชุมชนอื่นๆได้ก็ยินดีให้ความร่วมมือไปช่วยเหลือกันนะคะ โดยเราก็ได้มีโครงการต่างๆเกิดขึ้นในชุมชนมากมายนะคะ อย่างเช่นชุมชนนะคะ ปันน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกัน โครงการนี้ก็จะเป็นการใช้พลังบวรในการช่วยเหลือสังคมในปัจจุบันที่ประสบปัญหาโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคอาหารอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลน แล้วก็โรงพยาบาลสนาม รวมทั้งชุมชนหรือบุคคลที่ผู้ยากไร้และประสบปัญหาในครั้งนี้นะคะ โดยใช้พลังบวร อีกส่วนหนึ่งก็คือ ในชุมชนก็จะดูแลกันเองโดยการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อให้กับ คนในหมู่บ้านนะคะของตัวเอง นอกจากนั้นก็ยังเผยแพร่ แพร่ไปช่วยเหลือของคนอื่นได้อีกด้วยนะคะ กิจกรรมต่างๆตรงนี้เป็นกิจกรรมที่ทางชุมชนร่วมมือร่วมใจกันทำนะคะ บางส่วนก็ได้มาร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด ในการช่วยเหลือสังคมในปัจจุบันนะคะ ทิศทางในอนาคตเนี่ยในชุมชนคุณธรรมต้นแบบเนี่ยจะเป็นพี่เลี้ยงให้กับชุมชนอื่นๆ ซึ่งปัจจุบันชุมชนจะมีทั้งหมด สาม ระดับด้วยกัน ก็คือชุมชนคุณธรรมต้นแบบ ชุมชนคุณธรรม แล้วก็ชุมชนส่งเสริมคุณธรรม ซึ่งชุมชนคุณธรรมต้นแบบเนี่ยก็จะไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับชุมชนคุณธรรม แล้วก็ชุมชนส่งเสริมคุณธรรม ให้ขับเคลื่อนการดำเนินงาน ชุมชนคุณธรรม ให้เป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบ แล้วก็มี การใช้วิถีชีวิตการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยใช้ชีวิตแบบ New Normal นะคะ ในขณะเดียวกัน ก็ได้มีการ ขับเคลื่อนชุมชนคุณธรรม ให้เป็นชุมชนคุณธรรมบวรออนทัวร์ก็คือเป็นการพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม ในพื้นที่นะคะ นำผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมภูมิปัญญาต่างๆ ในพื้นที่เนี่ยมาพัฒนาต่อยอดเพื่อให้ก่อเกิดรายได้ในชุมชน แล้วก็มีการขับเคลื่อนเรื่องของการท่องเที่ยว จัดทำเส้นทางการท่องเที่ยวในชุมชนนะคะ ถึงแม้ว่าณปัจจุบันเนี้ย เราไม่สามารถที่จะ เข้าไปเที่ยวในชุมชนได้ แต่เราก็ยังมีช่องทางในการที่จะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ การขับเคลื่อนงานในชุมชนโดยใช้โซเชียลมีเดีย แล้วก็ใช้คลิปต่างๆนะคะ เป็นการเผยแพร่ปัจจุบันนะคะว่าในท้องที่เรานั้นมีสถานที่ใดบ้างที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นจุดขาย ณ ปัจจุบันนี้ ในจังหวัดเรามีชุมชนบวรออนทัวร์อยู่ สิบสอง แห่งนะคะ แล้วเราก็กำลังพยายามที่จะ ทำให้ชุมชนคุณธรรมของเรานั้น เป็นชุมชนคุณธรรมบวรออนทัวร์เป็นชุมชนที่เข้มแข็งในการขับเคลื่อนเรื่องของการท่องเที่ยว โดยใช้เสน่ห์ทางวัฒนธรรมนะคะ เข้ามา ขายเป็นจุดขายในการขับเคลื่อนงานในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็ จากตัวอย่างที่ มีอยู่ในปัจจุบัน สิบสอง แห่งเนี่ยเราก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็จะพยายามที่จะขับเคลื่อนในรูปแบบของ ชุมชนคุณธรรมบวรออนทัวร์สตอรี่ก็คือเป็นการเล่าเรื่อง สิ่งสำคัญที่มีอยู่ในชุมชนนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ ชุมชนที่ประสบผลสำเร็จเนี่ย ก็มีอยู่หลายแห่ง อย่างเช่นชุมชนคุณธรรม บ้านเกาะเกิดนะคะสำหรับชุมชนคุณธรรมบ้านเกาะเกิดนะคะอยู่ที่อำเภอบางปะอิน เป็นชุมชนคุณธรรม ต้นแบบบวรออนทัวร์ของเรานะคะ โดยได้มีการนำทุนทางวัฒนธรรมของชุมชนมาพัฒนา เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ ของชุมชน ลดรายจ่าย แล้วก็สร้างรายได้อย่างพอเพียง โดยศาสตร์พระราชาอย่างยั่งยืน ซึ่งชุมชนคุณธรรมเกาะเกิดเนี่ยนะคะ ก็ใช้ ทัศนียภาพ ที่มีอยู่ติดแม่น้ำนะคะ แล้วก็ ภูมิปัญญาต่างๆในชุมชน รวมทั้งเกษตร ทฤษฎีใหม่ในชุมชนนั้น ก็สามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมได้
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพัชรินทร์จิตตีศรีนะคะ รับผิดชอบงานโฮมสเตย์บ้านเกาะเกิดได้อ่าเนื่องจากว่าตอนอ่า ภายในชุมชนของเรานะคะ ตอนนี้เรา ตั้งแต่เราเริ่มทำกิจกรรม ชุมชนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ เราก็เริ่มนำการท่องเที่ยวเข้ามาในชุมชนบ้านเกาะเกิด เนื่องจากก่อนหน้านั้นเนี่ย ผู้ใหญ่ลำพูนซึ่งเป็นประธานโฮมสเตย์ของเรา ซึ่งเป็นประธานใหญ่เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรอายุวัฒนะ ท่านได้ดำเนินการมาก่อนหน้านั้นหลายปีแล้วนะคะ เราล้มลุกคลุกคลานกันมาเรื่อยๆ ต่อมาเราก็เริ่ม ชักชวนชาวบ้าน มาทำกิจกรรมร่วมกันมาออกพาไปออกร้านตามบูธต่างๆค่ะที่เขาพาเราไปขายของเราก็ไป ล้มลุกคลุกคลานมาของหายบ้างอะไรบ้างค่ะได้เงินบ้างไม่ได้เงินบ้าง ก็ล้มลุกคลุกคลานมาต่อมาพอเริ่มมีการท่องเที่ยวเข้ามาเราก็เลยพาชาวบ้านเข้ามาทำกิจกรรมกันในในในชุมชนเราเองโดยที่เราไม่ออกไปข้างนอก ค่ะแล้วก็ พากันมาทำขนมพามาทำขนมกงพาทำน้ำนมข้าวยาคู พามาทำขนมข้าวยาคู นะคะแล้วเราก็มา เริ่มที่จะพัฒนาสมุนไพรอายุวัฒนะของผู้ใหญ่ลำพูนซึ่งซึ่งผู้ใหญ่ลำพูนใช้รักษาตัวเอง นะคะมาตั้งแต่ต้นก็หายจากโรคต่างๆไปทีนี้ก็มีคนแนะนำว่าน่าจะทำทำให้คนอื่นได้มามาทานยาสมุนไพรของเรา เราก็เลยเริ่มทำตั้งแต่เริ่มต้นมาเราก็ผลิตเป็นเป็นถุงจำหน่ายเป็นยาลูกกลอน ต่อมาสาธารณสุขเข้ามาก็บอกว่าเราทำยังไม่สะอาดพอเราก็เลยเริ่มพัฒนาใหม่ บรรจุเป็นกระปุกแล้วเราก็ทำ ขอผ่านออ ย. ตอนนี้เราก็เริ่มเราก็ผ่านออ ย. เราก็เริ่มจำหน่าย เริ่มจำหน่ายโดยเราไปเปิดตามบูธต่างๆค่ะไปขายตามบูธตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเรื่อยๆ ทีนี้ตอนต่อมาพอเริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเราก็เลยไม่ได้ออกข้างนอกไม่ได้ไปขายข้างนอกเราก็ขายภายในชุมชนแล้วก็ มีมีแบบคนที่เขาใช้บอกต่อค่ะว่ายาสมุนไพรของเราดีทานแล้ว คุณสุขภาพดีอะไรดีมาเรื่อยๆเขาก็เลยสั่งกันเข้ามาตอนหลังเราก็เลยจำหน่ายผ่านทางไปรษณีย์ค่ะส่งทางไปรษณีย์ให้ให้ลูกค้า มาเรื่อยๆคนก็เริ่มรู้จักบ้านบ้านเกาะเกิดนะคะโดยยาสมุนไพรอายุวัฒนะเรื่องสุขภาพตอนนี้เราก็รู้จักเรื่องสุขภาพเข้ามา ตอนหลังพอเมื่อเรามีมีสมุนไพรอายุวัฒนะกระจายไปทั่ว เราก็เลย มีกลุ่มวัฒนธรรมเข้ามามามาให้เราไปร่วมร่วมกับกับวัฒนธรรม ของของจังหวัดนะคะเราเริ่มไปประชุม ครั้งแรกที่บ้านเลนนะคะศูนย์คุณธรรมบ้านเลนก็ประชุมประชุมกันว่า ก่อเกิดเราทำยังไงถึงได้มีกลุ่มขึ้นมาเราประชุมกันยังไงเราเราให้ชาวบ้านยังไงก็คือ เรานึกถึงชาวบ้าน นึกถึงด้วยด้วยคุณธรรมด้วยจิตวิญญาณของผู้นำอะค่ะเราก็พยายามแบ่งฝ่ายแบ่งค่าใช้จ่ายต่างๆโดยที่เราไม่ได้ไม่ได้ไปเบียดเบียนชาวบ้านก็คือแบ่งกันเท่าๆกันได้เท่าไหร่เราก็แบ่งเท่ากัน แบ่งรายได้ให้ให้เท่ากัน ในในการที่เราทำกลุ่มอะค่ะเราทำกลุ่มมาเรื่อยๆเราก็อยู่กันมาแบบพอเพียงโดยที่โดยที่ไม่มีความขัดแย้งอะไรในกลุ่มค่ะเราก็ดำเนินงานของเรามาเรื่อยๆ ก็หลังจากที่เราทำสมุนไพรอายุวัฒนะมีชื่อเสียงมีคนเข้ามาดูงานการทำสมุนไพรของเราเขาก็เลยเริ่ม ให้เราทำเป็นบ้านพักโฮมสเตย์ พอพอเขาทางทางพัฒนาชุมชนนะคะเข้ามาเข้ามาดูเราแล้วก็บอกแนะนำเราว่า เราควรจะทำเป็นบ้านพักโฮมสเตย์นะคนจะได้เข้ามาดูสมุนไพรแล้วก็สามารถพักค้างได้ เราสามารถมาทานอาหารที่บ้านเราได้มาดูกิจกรรมอื่นๆที่ สามารถพักค้างแล้วก็มีกิจกรรมหลากหลายของเราได้ตั้งแต่นั้นมาเราก็เลยเริ่มมีบ้านพักโฮมสเตย์ เริ่มแปดหลัง เริ่มแปดหลังนะคะทีแรกเริ่มหลังแรกเลยบ้านแก้วในสวนบ้านบ้านพี่เอกลำพูน เริ่มหลังแรกเริ่มเริ่มเริ่มแรกเลยคือมีหลังเดียว พอหลังจาก มีหลังเดียวเนื่องจากมีคนเข้ามาเยอะก็ไม่มีไม่มีที่พักเพียงพอก็เลยประชุม ชาวบ้าน ถามว่าใครอยากจะเข้ากลุ่มมาทำบ้านพักโฮมสเตย์บ้างชาวบ้านก็เลย สมัครกันเข้ามา สมัครกันเข้ามาเขาบ้านเขามีที่ว่างอย่างเงี้ยเขาอยากจะสมัครเข้ามาเราก็ รับสมัครเข้ามาเป็นบ้านพักโฮมสเตย์เริ่มมาเรื่อยๆจากหลังแรกก็เลยเริ่มมาเป็นแปดหลัง ปัญหาของเราในชุมชนก็ไม่มีเพราะว่าเราจะรับนักท่องเที่ยวเนี่ย ให้พอ พอ สมมุติว่าเรารับหนึ่งคณะเราก็จะรับแค่หนึ่งคณะ วันหนึ่งไม่เกินหนึ่งคณะไม่เกินจำนวนคนไม่เกินแปดสิบคนอย่างเงี้ยเราก็รับแค่นั้นเราจะไม่รับมากจนจนเกินจำนวนที่เรารองรับได้ สามารถ เอาขยะไปทิ้งพอเพียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะไม่รับมากเกินกว่าที่เราจะ บริการได้ แล้วก็เลยมันก็เลยไม่มีปัญหามันไม่มีปัญหาว่า ชาวบ้านเดือดร้อนรถติดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไม่มีปัญหา ชาวบ้านก็ได้มาขายสินค้าได้มาจำหน่ายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผู้นำต้องมีคุณธรรมก็คืออยู่ก็คือมีคุณธรรมที่ว่า ไม่ได้ไม่ได้ ไม่เห็นแก่ตัวค่ะไม่เห็นแก่ตัวก็คือหมายถึงว่าส่วนใหญ่เราจะ สมมติมีแม่ค้ามาขายเราก็ไม่ได้มาคิดค่าที่ไม่ได้มาคิดเปอร์เซ็นต์ไม่ได้มาคิดอะไรก็คือเขาขายได้เท่าไหร่เขาก็ได้ไปเท่านั้น ใครเอาอะไรมาขายได้เท่าไหร่ก็ได้ไปเท่านั้นบางทีมีคนมาเอาของมาฝากขายตัวเองไม่ได้มาเราก็ขายให้ ค่ะอันนี้ก็คือเราทำด้วยความซื่อสัตย์ ช่วยช่วยชาวบ้านจริงๆเราช่วยชาวบ้านจริงๆโดยที่แบบว่า ไม่ได้ว่ามาเอาข้าวกองกลางไม่ได้มาหักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้เราทำแบบอย่าง ตรงไปตรงมา ตอนนี้สินค้าที่เราจำหน่ายก็โดยใช้ทางผ่านทางโทรมาสั่งทางไปรษณีย์ก็เป็นลูกค้าประจำบ้าง ลูกค้าที่เขาจากการแนะนำบ้าง เนื่องจากว่าที่บ้านเกาะเกิดเราเนี่ยเราออกสื่อเยอะมากค่ะ ช่องสามห้าเจ็ดเก้าเราออกทุกช่อง ช่องอมรินทร์ทีวีช่องอะไรเงี้ยค่ะเราออกเกือบหมดทุกช่องอะค่ะ เขาก็จะได้เห็นว่าเราเราได้โฆษณาโดยโดยเขาเข้ามาโฆษณาให้เราเอง เราไม่ได้ไปเสียเงินค่าโฆษณา นี่คนเขาดูผ่านทางทางทางสื่อทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รู้จักชุมชนบ้านเกาะเกิดกันเขาก็เข้ามาเองโดยที่เราไม่ได้ไป ไม่ได้ไปโฆษณาอะไรเลยคือเขามาทำให้เราเอง มีสื่อเข้ามาทำให้เรา มาประชาสัมพันธ์ให้เราโดยที่ เราก็ อยู่แบบ ของเราอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาเข้ามาเองเขารู้จักเราเองโดยที่เขาอยากจะนำเสนอ ได้ยินไงคือเหมือนว่าบอกต่อกันไปบอกต่อกันไปนะบ้านเนี้ยตรงเนี้ยนะมีอย่างนี้นะ มีบ้านริมน้ำนะมีที่สวยงามนะมีอาหารอร่อยนะมีสมุนไพรดีนะ นะคะแล้วเรามีกิจกรรมดีๆให้กับนักท่องเที่ยวเยอะเลยเขาก็เข้ากันมา ค่ะ มาจากสื่อด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังอาจารย์อาจารย์จากมหาวิทยาลัย ราชภัฏดุสวนดุสิต เข้ามาทำวิจัยเรื่องโฮมสเตย์อาเซียน เรากำลังจะทำ มามาชักชวนให้เราแบบทำเป็นโฮมสเตย์ระดับอาเซียน ก็คือเข้ามาวิจัยว่าเราต้องการอะไรเราจะต้องพัฒนาอะไรเกี่ยวกับโฮมสเตย์ของเรา ให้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 สู่ระดับอาเซียน ตอนนี้เราก็เริ่มเริ่มพัฒนา งานโฮมสเตย์ไปสู่อาเซียนโดยโดยคณะอาจารย์เข้ามาช่วย เราก็คิดตลอดอะค่ะเพราะเราต้องคิดพัฒนาของเราไปเรื่อยๆว่าเราจะทำยังไงให้มัน ทันสมัย มีการทำผลิตภัณฑ์ให้มัน ให้มันมันเหมือนมันสมัยใหม่ขึ้นไปอะไรเงี้ยค่ะเช่นบรรการการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ อย่างอย่างเช่นสมุนไพรไล่แมลงเงี้ยค่ะเราก็อาจจะทำบรรจุภัณฑ์ให้มันทันสมัยขึ้น ก็คือเราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะพัฒนา ผลิตภัณฑ์ของเราให้มันทันสมัยแล้วก็คิดว่า อนาคตเราก็อยากจะ ทำ ผลิตภัณฑ์ของเราให้ใหม่ๆเข้ามาอีกนะคะ เราคิดนะคะแล้วเราก็วางแผนกันกำลังทำ ทำแผนกันอยู่ว่าเราจะทำยังไงต่อไปถ้าหากว่าเกิดวิกฤตโควิดแบบนี้คือเราไม่ได้ไม่สามารถจะเปิดบ้านพักโฮมสเตย์ได้ ตอนนี้เราก็ต้องใช้วิธีใช้ใช้ออนไลน์ใช้ขายออนไลน์ตอนนี้เราก็มีคนทำขายออนไลน์ให้เรา ค่ะท่านประธานท่องเที่ยวกำลังทำแบบว่าจะขายออนไลน์สินค้าของเราก็ทำไปบ้างแล้วอะค่ะ ก็ชุมชนต่างๆคือเราเราต้องทำด้วยความตั้งใจอะค่ะตั้งใจดีเราทำโดยที่เราไม่คาดหวัง ไม่คาดหวังว่าเราจะได้เงินมากๆเราไม่คาดหวังว่า อ่า เหมือนว่าเราคือเหมือนว่าเราไม่คาดหวังเรื่องเงินทองมากเราก็จะทำงานได้สำเร็จเพราะว่าการที่เราจะทำงานแต่ละงานให้สำเร็จ ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ เราไม่คาดหวังเงินทองเราทำทุ่มเทค่ะเราก็จะสำเร็จ แต่ละชุมชนก็จะสำเร็จ สิ่งที่สำคัญก็คือต้องประชุมเราต้องประชุมกันรวมกำลังกันคิด ว่าเราจะทำยังไงเราแบ่งหน้าที่กันคนนี้จะเป็นอะไรฝ่ายไหนคนนี้จะทำไปดูงานด้านไหนคนนี้จะไปทำด้านไหนคือเราต้องประชุมบ่อยๆเพื่อที่จะรวมพลังกันแล้วก็ หาข้อตกลงว่าต่อไปข้างหน้าเราจะดำเนินการยังไงต่อไปอะค่ะ ถ้าถ้ามาที่บ้านเกาะเกิดคือบ้านเราเนี่ยค่ะ รถประจำทางเข้าไม่ถึง รถรถบัสเข้ามาไม่ถึง เราจะมีรถรางไปรับ ที่วัดที่วัดค่ะวัดพญาญาติเพราะว่าวัดพญาญาติเราจะมีลานกว้างรถบัสรถบัสสามารถเข้ามาจอดได้หลายคัน เราก็จะสามารถนำรถรางของของเราในชุมชนเรามีรถรางค่ะเราก็สามารถเอารถรางไปรับได้ทีละยี่สิบท่านเข้ามานะคะทีละยี่สิบท่านเข้ามาเข้ามาในชุมชนหลังจากเข้ามาที่นี่พอมาถึงตรงนี้เราก็จะเป็นจุด พักล้างมือเข้าห้องน้ำ และเสร็จแล้วเราก็จะพาไป เข้าฐานกิจกรรมต่างๆเป็นกิจกรรมที่ที่ทางนักนักท่องเที่ยวเลือกมาว่าเขาอยากจะทำกิจกรรมด้านอะไรบางทีอยากทำกิจกรรมทำขนมข้าวยาคู ทำผัดหมี่กรอบทำขนมกงเราก็จะพาไปตามตามฐานกิจกรรมของเราซึ่งซึ่งเรากระจายอยู่ในในหมู่บ้านเราเนี่ยค่ะ เราก็จะแบ่งมาสมมติว่าแบ่งกลุ่มกันกลุ่มมาสามสิบคนตรงนี้กี่คนตรงนี้กี่คนตรงนี้กี่คนแล้วก็เวียนกันไป เข้าฐานกัน หรืออาจจะสามสิบคนไปที่นี่หมดเลยแล้วก็อีก มาตรงนี้อีกเงี้ยค่ะหมายถึงว่าเดินเวียนกันมามาเข้าฐานกิจกรรมของเรา อย่างเช่นทำข้าวยาคูอย่างเงี้ยค่ะ ทำข้าวยาคูเราจะต้องพาไปที่บ้านทำขนมข้าวยาคูไปไป ไปตำข้าวไป คั้นน้ำนมข้าว แล้วก็ไปกวนขนมกันอย่างเงี้ยค่ะก็จะไปอยู่ที่นั่น ประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะหรือชั่วโมงนึง เสร็จแล้วพอหมดจากฐานนี้ นักท่องเที่ยวอยากจะไปที่ไหนอีกอยากจะไปดูไร่นาสวนผสมเราก็ไป ไร่นาเศรษฐกิจพอเพียง ที่มีทั้งทำนา มีทั้งเลี้ยงสัตว์ มีทั้งทำ สวน นะคะ รวมอยู่ในนั้นหมดเลย ก็ไปดูเขาบางคนก็อยากจะไปดูเขาเกี่ยวข้าว อยากจะไปดูเลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงปลา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันตรงนั้นจะมีมีหมดเลย เราก็จะไป ก็พานั่งรถรางไป ไปดูฐานกิจกรรมของเรา คือในหนึ่งวัน เราสามารถมีกิจกรรมให้เขาทำได้ทั้งวัน จนเรียกว่าเหนื่อยอะค่ะ เหนื่อย <laughs> พอเหนื่อยปุ๊บ ก็จะพามาทานข้าวที่กลุ่ม เขาก็จะมีอาหาร สมมุติมีอาหารมื้อเที่ยง เราก็จะมาทานข้าวเที่ยงที่นี่ ที่ริมน้ำ ทานข้าวเที่ยงเสร็จก็พักผ่อนอิริยาบถ แล้วก็ไปเข้าฐานต่อ เราก็จะแบ่งเป็นแบบนี้ค่ะ กิจกรรมของเราจัดก็คืออยู่ได้หนึ่งวันหนึ่งคืน แล้วก็อีกหนึ่งวัน ค่ะ สา- สามารถทำอยู่ที่นี่ได้โดย โดยเหมือนว่าได้ทำจนหมดแรงอะ <laughs>